เกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ และแม้ปืนใหญ่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ครองเกมเหนือกว่าแทบทั้ง เก้าสิบ นาที แต่สุดท้ายพวกเขาทำได้เพียงเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านั้น ลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าเจอความกดดันตั้งแต่ต้นเกม เมื่อโดนเรือใบสีฟ้าออกนำอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่นาทีที่ เก้า จากจังหวะสุดคมของเออร์ลิ่ง ฮาลันด์ดาวยิงตัวเก่ง ที่อาศัยความเร็วและการวิ่งทำทางอันเฉียบขาด ซัดประตูให้ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ แม้จะเสียประตูเร็ว แต่อาร์เซนอลไม่ยอมถอดใจ พวกเขาเดินหน้าเปิดเกมรุกกดดันใส่คู่แข่งต่อเนื่อง สร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะตาข่ายเพิ่มได้ จนทำให้แฟนบอลในสนามแทบหัวใจวาย และแล้วช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ความพยายามก็เป็นผล เมื่อเอเบเรชีเอเซ่จ่ายบอลสุดเหนือชั้น ให้กาเบรียลมาติเนลลี่ กดเต็มข้อ ส่งบอลตุงตาข่ายอย่างสวยงาม กลายเป็นประตูสำคัญที่ช่วยให้ปืนใหญ่ตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง แบบสุดระทึก หลังเกม มิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์กับ บี บี ซี โดยยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขัน แต่ในขณะเดียวกันก็ภูมิใจในผลงานของลูกทีม เขากล่าวว่าอย่างน้อยเราก็สมควรได้ผลเสมอ ผมภูมิใจในแนวทางการเล่นของเรา เราครองเกมได้แทบทั้งหมด แต่สิ่งที่น่าผิดหวังก็คือเราไม่ได้ สาม แต้มเต็ม อาร์เตต้ายังยอมรับว่าทีมเสียประตูง่ายเกินไป แต่ในภาพรวมเขามองว่าทีมเล่นได้ดีกว่าซีซั่นก่อน ตอนที่เคยชนะซิตี้ด้วยซ้ำสำหรับจังหวะตีเสมอของมาติเนลลี่ กุนซือชาวสเปนออกปากชื่นชมลูกทีมทันทีว่า ผมแฮปปี้มาก เอเซ่ผ่านบอลได้ยอดเยี่ยม และกาบี้ก็จบสกอร์ได้อย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้อาร์เตต้ายังกล่าวถึงนักเตะตัวสำรองที่ถูกส่งลงสนามว่า ทุกคนจะได้รับโอกาสเสมอ และนี่คือสิ่งสำคัญในการแข่งขันระดับสูงแบบนี้ เมื่อถูกถามถึงการตามหลังลิเวอร์พูล ห้า แต้มในตารางคะแนน อาร์เตต้าตอบอย่างตรงไปตรงมาว่า เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่พวกเขาทำได้ แต่หากเราเล่นได้ในระดับนี้ เจอกับทีมอย่างแมนซิตี้ ผมมั่นใจว่าเราจะโอเค และที่น่าสนใจคือ ตอนนี้มิเกล อาร์เตต้าได้สร้างสถิติเป็นกุนซือคนแรกที่ไม่แพ้เป๊ป กวาร์ดิโอลาในเกมลีกยาวนานถึง ห้า นัดติดต่อกัน แต่เจ้าตัวกลับยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่สำคัญเท่าชัยชนะ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีสถิตินี้ แต่สิ่งที่ผมต้องการคือการชนะ มันไม่ได้ทำให้ผมมีความสุข เราควรได้ สาม แต้มในเกมนี้ เรียกได้ว่าแม้ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยการแบ่งแต้ม แต่ฟอร์มการเล่นของอาร์เซนอลในค่ำคืนนั้น ได้สร้างความมั่นใจให้แฟนบอลว่าทีมยังคงพร้อมต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ และเส้นทางการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้ยังเข้มข้นและน่าติดตามแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ